หน้าวางไม้มงคลจุฬามณีนะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีน้ำเป็นบ่อเกิดของทรัพย์สมบัติทั้งปวงนะน้ำเป็นบ่อเกิดของทรัพย์สินทั้งปวง ฉะนั้นในส่วนมงคลตรงนี้ญาติโยมขอให้มีชีวิตยังไม่ปิดนะยังไม่ปิดของบุญ ครับ ครับถวายการต้อนรับครับหลวงพ่อ
บอกมากระโดดจากข้างหน้า ชีวิตมันจะได้ก้าวไปตัวเอาละนี่แหละ อยู่ใกล้ๆแล้วเนาะ
ทำการวางไม้มงคลนะโยมไม้มงคลทั้งเก้าตัง ไหนมีชีวิตรุ่งโรจน์โชติช่วง เพิ่งจุด ประเคนไว้ก่อนครับ นะครับที่วิหารบูรพาจารย์วัดแหลมแคครับ ง่ายเพื่อ น้อมระลึกนึกถึงนะครับอาจารย์นนท์จะโยมได้ นะกระจายไปปฏิบัตินะซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักท่านในภาคสีแดง แต่ท้าวเวสสุวรรณนั้นท่านขอขอบคุณและอนุโมทนา ว่าเสียงดังนาศีลว่าตามอาตมภาพเลยนะ อิมินาสการเรนะ ไม่ดังไม่รวยทางนาสการเร อิมินาสการชาวโลกแล้ว ว่าเป็นมงคล ของถวย ขอน้อมนมัสการ ซึ่งพระพุทธเจ้า พระองค์นั้น อัฏฐะแห่งมหามงคล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมนมัสการเสียงกล่าว สุปฏิปันโนภควโตสาวกญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้อาราธนาศีลนะครับนะจับสายศีลไว้ด้วยโพกศีรษะเนอะถือไว้เฉยๆอ่ะเดี๋ยวตั้งอานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะติสรณมา ครับหลวงพ่อครับบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลและญาติโยมทุกท่านภาวนา
ใช้คาถาคุณพ่อสมเด็จ ธงชัยว่ามะอะอุมะอะอุมะปัญนะพระพุทธเจ้าอยู่หัวนะโมพุทธายะเธอพระท้าวเวสสุวรรณ เข้ากับตนเป็นตน รวยไม่รวย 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 ดีหรือไม่ดีหรือไม่ดี สาธุ ทักขิณาวัตรลูกอับค่อยๆใจเย็น พนมมือ รับเพลินมาพ่อเจ้าวาดที่คนมานี่พ่อเจ้าวาด แม่สำรอง พ่อ แม่น้อง ลุงแสง น้องแม่ ก็ได้นานหรือหลังได้หลังก็จะบุญขาเนาะ อยู่ในท่านเบอร์ ท่านเบอร์มาที่ อะไรได้ไหมจากพนมและอีกท่านหนึ่งที่เมื่อกี้ รวยไม่รวย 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 สาธุ พระคุ้มครองเทวดารักษาเนาะ เป็นบารมี
จะพนมยี่รำด้วยท้าวเวสสุวรรณ ดังสถานฟ้ารีเวสสุวรรณนะสามภาค สูงทอง นะของเทียบท่าของที่เป็น นะครับ ปอหลวงพ่อด้วยนะฮะ ประจุยอดเกตยอดเสียนแล้วนะครับ มะอาปุรวยมะอาปุดังมีสตังเข้ามาเทมาผู้คนไหลมาเทมานะชาลีติยมสาธุดังๆสามครั้งสาธุสา ธุสาธุอนุโมทามิ สิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันนะครับเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเนตรคุณโยมนะคิด ให้มีดั่งใจนึกให้มีแบงค์พันกันเป็นปึกเป็นปึกเป็นปึกอย่างนี้นะ พร้อมกับท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเดี๋ยวได้ถวายพวงมาลาแม่ท่านเจ้าภาพผู้น่ารักนะท่านพลตำรวจตรีเทิดศักดิ์นะคุณโยมณีผ่านพุทธศิลป์พุทธคุณสร้างวัด จตุโลกบาลนั่นเองนะ ผู้เป็นพุทธศิลป์ติดตัว สาธุนะครับ และจะเข้าสู่พิธี สาธุครับกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ใหม่ยุคลเป็นต้นเป็นประธานในพิธีการประกอบกิจพิธี ตอนตัวแทนของพี่น้องประชาชนพ่อใจบุญแม่ใจกุศล เศรษฐีสร้างศรัทธาบารมี โดย การร่วมเป็นเจ้าภาพ หลวงพ่อแป๊ะพร้อมด้วยครูบาอาจารย์คาถามหามงคล ไปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเจริญพรท่าน
รวะนาคหเน เทวตุมสเมยาคกันทพนาคา ทุกสัพเพข้าพระเจ้าขออัญเชิญภูเทพพยดามาประจรสวรรค์กาเมยุนิกามภพอันจังหวัดวงจรุเมเทพพยดาพยดาเจ้าอยู่ในห่วงมหันนกสิงห์ขอนเกตทุกคนทอนเขาจันตริเกเทพยดาเจ้าธรรมัสสวนกาโลตาธรรมัสสวนกาโลขอบเขตเขาจักรวาลจงเสด็จมาสโมสรประอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีในการประกาศสถิตประทับเป็นการถาวรเทพพยดาเจ้าทั้งปวงเทพพยดาพุทธศาสปดาพิสเลิกในภูมิโลกนี้เสด็จลงมาประทานเลิกอันเป็นมงคลชัยแลนอกาละบัดนี้เถิด สิงสถิตในอุตราทิศสุดเขตขอบเขาจัก สัพกาลิยะตถาคโตพระสัพพัญญูตัสสรู้จบมารสงบนิ่งแล้วกองอุปัตวะอันกองพ้นภัยพานเทนาสิทธิลาภะนิรันตรังลาทุเสรุขาใจเตนาสัพพสิทธิภะวันตุเตขอสัพพรจงประสิทธิ์
โสโน ภะคะวาอุเบกขาอุปปารมิสัมปันโนเตสังภะคะวาอุเบกขาปรมาตปารมิสัม โน เนสัสยาโสโค โนเนสัสยาโส โค ภะคะวันโนเนสัสยาโสโค โนภะคะวาสมติ สัมมา ทิสา โน
ตังกพลนานุรักขันตุจในกาลครั้งนี้ ให้ประสบความสวัสดีนี้ราโรคเจริญสุขน้องโศกน้อง
โนเนสัสยาโสโกโนภะคะวะโต จะปังโสโกโนภะคะวะตมิสานะปะปะนะปะ มิสัมปันโนเนสัสยาโส โน เนสัสยาโสโก